เราไปดูราคาทองกันต่อนะครับ คุณพวรรณ์ นววัฒนทรัพย์ประธานกรรมการบริษัท YLG Bullion International จำกัดนะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณพวรรณ์ครับ
สวัสดีค่ะคุณกัญจนาและคุณสุทธิพันธ์ค่ะ
คุณนวดีนะครับวันนี้
คุณนวดีค่ะ ค่ะ
Brexit นี่ยังเป็นประเด็นใหญ่สำหรับ ทองคำด้วยหรือเปล่าครับ
ด้วยค่ะก็คือว่าจริงๆแล้วเนี่ยทองคำการลงทุนในทองคำ
ครับ
ในตัว หุ้นหรือตัวอะไรค่อนข้างที่จะมีส่วนเกี่ยวข้องกันมากขึ้นเรื่อยๆด้วยความที่เดี๋ยวนี้การ ลงทุนในทองคำเนี่ยนอกจากลงทุนเป็นสินทรัพย์เสี่ยงแล้วก็ยังเป็นการพักพอร์ตของ เงินอีกเพราะฉะนั้นเองเนี่ยเมื่อไหร่ที่กระทบถูกตลาดเงินตลาดทองคำก็มีส่วนที่จะถูกกระทบไปด้วยเหมือนกันต้องคอยความชัดเจนสัปดาห์นี้เนี่ย
อือฮึ
ไฮไลท์ที่จะมีให้จับตามองค่อนข้างเยอะนิดนึง
ครับ
เริ่มกันตั้งแต่วันพุธเลยซึ่งจะมีดัชนีผู้บริโภค PPI เนี่ยที่จะมีประกาศประมาณทุ่มหนึ่งตัวนี้อาจจะเป็นตัวหนึ่งซึ่งมีส่งผลกระทบแต่วันที่เป็นไฮไลท์หลักคือวันพฤหัสก็คือตั้งแต่ตีหนึ่งขึ้นไปเนี่ยจะมีการลงมติอัตราดอกเบี้ยนโยบายของเฟดซึ่งตัวนี้เองเนี่ยตามตลาดก็คาดการณ์ว่าโอกาสที่จะมีการปรับในเดือนนี้ค่อนข้างน้อยลงเรื่อยๆเนื่องจากปัญหาของ Brexit เพราะว่าถ้ามีการปรับขึ้นก่อนที่ จะมีการประกาศผลของ Brexit เชื่อว่าจะมีการทำให้ตลาดทุนตลาดเงินเนี่ยมีการปั่นป่วนอย่างค่อนข้างสูงเพราะฉะนั้นเองเนี่ยเราเชื่อนักลงทุนโดยส่วนใหญ่เชื่อ ว่าน่าจะเฟดไม่น่าจะมีการปรับอัตรา นโยบายดอกเบี้ยเนี่ยในครั้งนี้น่าจะมีการประกาศในครั้งถัดไปคือเดือนกรกฎาคมแต่หลังจากอันนี้ไปก็จะมี
ครับ
9 โมงเช้าของวันพฤหัสเนี่ยทางญี่ปุ่นก็จะมีนโยบายทางด้านการเงินอีกเหมือนกันถ้ามีการอัดฉีดเงินเข้ามาอีกเนี่ยตัวนี้เองน่าจะเป็นตัวส่งผลให้ทองคำเนี่ยปรับตัวขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยปัจจัยหลักก็จะมี เฟดตีหนึ่งนะคะ 9 โมงเช้าเนี่ยจะเป็น BOJ แล้วก็ช่วงบ่ายก็จะเป็นตัวเลขผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานซึ่งตัวนี้ก็จะเป็นไฮไลท์ประจำสัปดาห์ซึ่งนักลงทุนควรจะจับตามองเพราะฉะนั้นเองเนี่ยใดๆก็แล้วแต่ถ้าเฟดไม่มีนโยบายไม่มีการแตะนโยบายทางด้านการเงิน ไม่มีแตะนโยบายการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย หรือว่ายังมีการโพสต์โพนถัดไปเนี่ยเชื่อว่าตัวนี้น่าจะเป็นอานิสงส์กับทองคำซึ่งสามารถผลักดันทองคำให้ กลับขึ้นไปได้จนกว่าจะมีความชัดเจนหลังจากที่มีการ ลงประชาพิจารณ์วันที่ 23 ของทางด้านอังกฤษเพราะฉะนั้นเองตรงนี้น่าจะเป็น จุดจับตามองถ้าไม่มีการปรับ ก็ยังนักลงทุนยังสามารถทยอยซื้อกันต่อไปได้แล้วก็เราประเมินว่าต้านใหญ่ตอนนี้น่าจะอยู่ที่ 1,300 US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์แล้วก็ถ้า ไปจนถึงจุดที่มีการประกาศ Brexit แล้วเนี่ยยัง มีการ ลงประชาพิจารณ์แล้วว่าจะเข้าหรือจะออกเนี่ยตรงนี้ค่อยมาดูว่า
ครับ
จะทองคำจะเป็นยังไงถ้ามีการออกทองคำก็คงจะมีโอกาสได้เห็น 1,400 เพราะว่าจาก
อืม
นักวิเคราะห์หลายค่ายบอกว่าถ้าสองอันนี้มาประกอบกันเนี่ยมาประกอบกันเนี่ยโอกาสที่จะสนับสนุนให้ทองคำเนี่ยไปได้สูงกว่านี้ก็มีค่อนข้างสูงแต่ถ้า Brexit ออกมาแล้วเนี่ยการลงประชาพิจารณ์ออกมาว่าจะไม่มีการออกตัวนี้ก็น่าจะเป็นการกลับขาอาจจะมีการย่อลงมา test แนวรับใหม่อีกครั้งหนึ่งเราประเมินแนวรับสั้นๆเนี้ยนะคะสัปดาห์นี้เนี่ยรับแรกอยู่ที่ 1,265 US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ถ้ามีการหลุดแนวรับนี้รับใหญ่อยู่ที่ 1,250 US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์แต่เชื่อว่า ระดับ 1,250 จนถึง 1,200 เนี่ยน่าจะเป็นรับต้านจนกว่าจะเห็นการชัดเจนของตลาดมากขึ้นค่ะแต่มีข่าวตัวหนึ่งซึ่งน่าสนใจก็คือว่า <coughs> คิโก้เนี่ยมีการทำสำรวจเหมืองทั้งหมดทั่วโลกเนี่ยเป็นเหมืองใหญ่ๆเนี่ยต้นทุนหน้าเหมืองเนี่ย จากที่เคยเห็น 1,100 จนถึง 1,200 เนี่ยถูกกดลงมา แบริกเนี่ยเป็นเหมืองที่ใหญ่ที่สุดของโลกนะคะด้วยการที่มีการปรับการ ลดค่าใช้จ่ายเนี่ยทำให้เหมืองนี้เนี่ยมีต้นทุนลงมาเหลือแค่706
อืม
US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์อันนี้ก็เป็น indicator หลักอย่างหนึ่งให้นักลงทุนมองว่า
ครับ
ถ้ามุมมองที่จะมีการกลับขาเนี่ยโอกาสที่จะกลับไปเห็นต้นทุนหน้าเหมืองก็มีค่อนข้างสูงเพราะฉะนั้นเองเนี่ยมุมมองต้นทุนหน้าเหมืองที่เคยเห็นว่าน่าจะอยู่ระดับ 1,100 จนถึง 1,200 ก็ถูกปรับลงมาเหลือแค่700 จนถึง800 US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์เพราะฉะนั้นอันนั้นน่าจะเป็นจุดต่ำสุดถ้า
ก็ อืม
มีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยจริงค่ะ
ครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งความเสี่ยงนะฮะนักลงทุนลงทุนตามกรอบหรือไงครับ
ค่ะ
ก็ลงทุนตามกรอบคือในเบื้องต้นเนี่ย
อืม
1,260 1,265 หรือ
ครับ
1,250 เป็นจุดที่น่าทยอยสะสมจนกว่าเราจะเห็นความชัดเจนของตลาดว่าเฟดขึ้นอัตราดอกเบี้ยไหม
ครับ
Brexit มีการทำหลังทำประชาพิจารณ์ออกมาแล้วมีผลยังไงทั้งสองตัวนี้น่าจะเป็นตัวประกอบหลักค่ะ
ครับ ครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ขอบพระคุณนะครับ
ค่ะขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ